วิดีโอไว้ เอารถ เอารถ เอารถไปคันนึง ไปได้ก่อน ไปเลย สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทัวร์ไพศาลอิเล็กทรอนิกส์กันนะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนมิตรภาพอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ เป็นร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ฮาร์ดแวร์ที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในตัวจังหวัดขอนแก่นเลยนะครับ แล้วผมก็มาบ่อยมากนะ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาชมแผนกโซลาร์เซลล์ก่อนเลย สิ่งที่เราถนัดนะครับ อินเวอร์เตอร์ไฮบริด off grid นะครับ ตัวนี้เป็น on off grid ของ ดี ยี่ นะ พวกอินเวอร์เตอร์ไฮบริดหม้อแปลงของมูลเลอร์นะครับ ก็หมื่นกว่าบาทนะ หกกิโลวัตต์ นี่นะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์ทั้งนั้นเลยนะครับ ครบวงจรเรียกได้ว่านะครับ ถ้าใครอยู่แถวนี้นะครับ ต้องมาลองเดินดูสักครั้งนะครับ ของเยอะจริงๆนะ นี่ตรงนี้ก็เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นจากค่ายซูเออร์ซะเป็นหลักนะครับ ยังมีอยู่นะครับ รุ่นที่เป็นรุ่นแรกที่ยังไม่มีหน้าจอนะครับ ของมูลของซูเออร์นะ หากใครอยากได้อินเวอร์เตอร์ pure sine wave นะครับ ของซูเออร์ก็ลองมาดูที่ไพศาลนะครับ ในโซนฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องตระกูล Modify Wave นะครับ พวกนี้นะครับเจอหลอกขายกันเยอะมากใน Facebook เอาไปตัดเหล็กไฟเบอร์ตัดเหล็กเครื่องเชื่อม หรือหม้อต้มน้ำไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งที่จริงมันทำไม่ได้อย่าไปหลงเชื่อนะครับ ตัวนี้เป็น Modify Wave เอาไว้ใช้โหลดเบาๆ แสงสว่างชาร์จมือถืออะไรประมาณนี้ใช้งานได้นะครับ มันเอาไปตัดเหล็กจริงๆไม่ได้อย่าไปหลงเชื่อนะครับ มาใช้แบบนั้นพังแน่นอนแบบในคลิปที่เขาทดสอบนะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ สปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับ ในส่วนของฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ผมจะพยายามถ่ายให้เห็นราคาสินค้าแล้วก็ตัวสเปคนะครับ ก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกันเอาเองว่ามันถูกหรือแพงนะครับ แผงก็มีหลายรุ่นเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครต้องการชุดโซลาร์เซลล์เนี่ยไม่ว่าจะใช้ระบบไฟฟ้า on grid off grid หรือว่าตระกูลพวกปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ก็มาที่นี่จบได้ที่เดียวนะ ของเยอะจริงๆนะครับ อาจจะมีแพงบ้างถูกบ้างตามแต่ละตัวสินค้าไปนะครับ ก็ลองมาเลือกกันดูนะสำหรับคนที่อยากเอาไปติดตั้งเองนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเบเกอร์ เอ ซี ดี ซี ที่ใช้กับระบบโซลาร์เซลล์นะครับจากแบรนด์ Link นะอ่ะก็เรียกได้ว่าส่วนมากเนี่ยที่เห็นขายอยู่เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ Link ทั้งนั้นเลยนะครับทั้งเบเกอร์ ดี ซี เอ ซี เสิร์ชกันฟ้าชิโน timer ก็มีนะครับแล้วก็ฟิวนะครับ อ่าที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับของร้านไพศาลก็คืออุปกรณ์ทุกอย่างที่วางจำหน่ายอยู่เราสามารถเลือกชมได้ตามใจเลือกหยิบได้ตามใจว่าเราจะเอาอะไรกี่ตัวตัวไหนบ้างเราเลือกหยิบได้เลยแล้วตอนจ่ายเงินก็ไปจ่ายที่แคชเชียร์นะครับอ่าก็เรียกได้ว่าถูกใจมากถ้าเลือกหยิบเองได้แบบนี้นะครับ ไม่เหมือนบางร้านนะเขาจะให้เราบอกว่าอ่าจะเอาอันนั้นจะเอาอันนี้จะเอากี่ตัวแต่ตรงเนี้ยนะครับก็หยิบเองได้เลยนะครับแล้วก็ไปจ่ายเองนะ อ่าซึ่งมันเนี่ยมันเป็นอิสระมากนะครับ อ่าและชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับพนักงานเขานะครับจะไม่มาเดินตามเรานะครับไม่เดินจี้ไม่เดินถามว่าเอจะเอาอะไรคะจะเอาอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้บางทีผมก็ไม่ค่อยชอบนะครับแต่สำหรับถ้าใครจะสอบถามอะไรพนักงานก็มีเยอะอยู่นะแต่เพียงแค่นะครับบางทีเราก็ต้องเดินไปถามเขาเขาจะไม่ได้เขาจะไม่มาตามจี้เราเหมือนร้านอื่นๆนะครับอ่าก็ถือว่าอ่าถูกโฉลกนะนะครับเป็นความอ่าเป็นความชอบส่วนตัวนะครับเวลาเดินเลือกซื้อของไม่ชอบให้พนักงานมาเดินตามสักเท่าไหร่นะครับ เป็นจริตส่วนตัวก็ว่าได้นะครับอุปกรณ์เยอะมากอุปกรณ์ช่างอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าช่าง ดี ไอ วาย นะครับเครื่องมือต่างๆไฟฟ้าประปาอ่าช่างเหล็กตู้เชื่อมอะไรแบบนี้นะครับมีครบทุกอย่างเลยนะครับใครยังไม่เคยมาเดินไพศาลขอนแก่นเนี่ยผมแนะนำเลยต้องมาสักครั้งนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของเครื่องมือวัดกันบ้างนะครับต้องบอกไว้เลยว่าตอนเรียนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับมันไม่ได้มีตัวเลือกให้เราเลือกเยอะสักขนาดนี้นะครับตอนนี้นะครับมีตัวเลือกเยอะมากๆเลยนะครับแถมยังราคาถูกอีกด้วยเมื่อก่อนนะครับมิเตอร์อ่าดิจิตอลแบบนี้ราคาสูงมากตอนนี้ราคาจับต้องได้ง่ายมากๆนะครับมีตั้งแต่หลักร้อยยันหลักพันนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นแบรนด์ Unity นะครับก็ราคากลางๆนะระดับเริ่มต้นจนถึงราคากลางๆนะครับไม่ได้เวอร์วังไม่ได้เป็นตัวเป็นหมื่นอะไรสักขนาดนั้นนะครับ รอบนี้นะครับเราก็มาซื้อปลายหัวแรงของ เฮคโค ด้วย ต่อมานะครับด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของครีมจับหรือว่าครีมตัดสายไฟต่างๆนะครับราคาเนี่ยนะครับจะเป็นเกรดราคาเริ่มต้นหลักไม่กี่ ห้าสิบหกสิบ บาทจนถึง สองสามร้อย นะครับอุปกรณ์เครื่องมือพวกนี้จะเป็นเกรดระดับเริ่มต้นจนถึงเกรดระดับกลางๆนะครับจะยังไม่ใช่เครื่องมือตระกูล high-end อ่า สี่ห้าพันราคาเป็นหมื่นอะไรพวกนั้นยังไม่ใช่นะครับ ในส่วนของอด้านนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องมือช่างนะครับก็ปั๊มลมตู้เชื่อมเครื่องปั่นไฟนะครับ เรียกได้ว่าครบวงจรจริงๆพวกสว่านไร้สายสว่านไฟฟ้าต่างๆนะครับตัวนี้เป็นเครื่องปั่นไฟที่ผมดูแล้วก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับหลายคนถามว่าอินเวอร์เตอร์รุ่นไหนเอาไปเชื่อมอ่าดีนะครับนี่ที่จริงผมแนะนำเครื่องปั่นไฟแบบนี้จะค่อนข้างตอบโจทย์มากกว่าถ้าเอาไปเชื่อมนะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นในส่วนของเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ แผนกตรงนี้ต้องบอกได้ว่าเมื่อก่อนตอนเรียนอิเล็กทรอนิกส์เราก็จะมาคุกอยู่ตรงนี้นะครับครึ่งค่อนวันกันเลยทีเดียวนะ นี่นอกจากเครื่องเสียงแล้วก็ยังมีอุปกรณ์ ตั้งแคมป์ปิกนิกต่างๆนะครับ มี มีทุกอย่างนะครับสากกระเบือยันเรือรบเลยนะครับของเยอะมากนะ โอเคนะครับก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับแผนกฝั่งนี้เราไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะก็เคยพามาชมแล้วแหละนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ